สำหรับวิธีการ duplicate ห้องเรียนนะครับ หรือว่าการสร้างห้องเรียนซ้ำแต่ว่าเป็นวิชาใหม่ โดยที่นักเรียนจะเป็นกลุ่มเดิมนะครับ ให้เรามาที่ห้องเรียนของเรานะครับ อย่างเช่นม .4 ทับ4นะครับ เราต้องการที่จะเอานักเรียนที่ชื่อประกรณ์ชัย วิภาดาวดีนะครับ อะไรเงี้ยนะครับ ตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ เลขที่ตามนี้เลยนะครับ ไปเรียนวิชาอื่นนะครับ วิธีการง่ายๆครับ ให้เรามาที่การสร้างห้องเรียนใหม่นะครับ ตั้งชื่อห้องเรียนเช่นม .4 ทับ4นะครับ เมื่อกี้เป็นม .4 ทับ4นะครับ ระดับก็เป็นม .4 ทับ4เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเมื่อสักครู่ตามตัวอย่างเราให้เขาเรียน Python for Data Science 1 นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น Python for Data Science 2 หรือวิชาอื่นๆนะครับ ที่เราต้องการนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมเลือกเป็น Python for Data Science 2 แล้วกันนะครับ กด Submit ครับ ระบบก็จะสร้างห้องเรียนให้มาใหม่เหมือนกับห้องเรียนเมื่อสักครู่นะครับ แต่จะยังไม่มีนักเรียนนะครับ ให้เรากดที่ People 1 ครั้งนะครับ กดที่เพิ่มนักเรียนนะครับ แล้วก็ Import นักเรียน from Classroom นะครับ กด 1 ครั้ง แล้วก็วิธีนะครับ เราก็จะมาเลือกที่ ID ที่เราสร้าง แต่ว่าตามตัวอย่างนี้มีแค่ห้องเดียว เราก็เลือกได้เลยครับ เลือก import from student นะครับ import student เราก็จะเห็นว่าห้องเรียนนี้นะครับ มีนักเรียนที่เป็นนักเรียนกลุ่มเดิม แต่ว่าเป็นวิชาใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ กดมาที่รูปครั้งหนึ่งจะเห็นว่าวิชาเป็น Python for Data Science 2 นะครับ หรือว่าเราจะกดไปที่คอร์สเรียนหลักเลยนะครับ กลับมาเราก็จะเห็นว่าม .4 ทับ4เนี่ยมี 2 วิชาแล้วนะครับ เท่านี้เลยนะครับ เรียบร้อย